ไฟพะวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางประกงโอเคครับเมื่อกี้นักมันพลาดนะครับมันพลาดแล้วเขาเรียกว่าสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งครับผมนับภาษาอะไรผู้ชายหน้าตาหล่อๆอย่างผมจะพลาดไม่ได้ครับผมเขาเรียกว่าอย่างนี้เนาะ <laughs> เมื่อกี้เม็ดมันเต็มครับผมผมลบข้อมูลทิ้งแล้ว แล้วก็จะบันทึกต่อไปครับผมเผื่อมันจะได้แก้ โอ้หลังนี้ครับดู ต้องว่ามันจะถือบ่ถือมาดูครับแต่หัวซักเรียกหัวซักหัวความล่างส่วนผู้เดียวแงกๆนี่ครับดูดูครับดูดูจะโดนหรือเปล่านะ ถ้าเป็นจะโดนจะเป็นเอียนนะครับผมว่านะ ถอนแล้วครับโอ้โหไม่ถูกโอ้ไม่ถูกมันกวางอย่างไม่ถือครับ ไม่โดนแล้วไม่โดนแล้ว อุบาทตัวละ ผมประทับใจหลังนี้มันจะใส่ต่อนะครับมันเป็นเอียนครับผมขออนุญาตวางกล้องครับผม มันมันเอียนเอียนนะครับอยู่นี่เอียนถือครับจะได้มันก็ต้องมากินอีกเพราะมันมาถือตอนนี้มันต้องถือเหมือนเสาครับ เชื่อผมหมอเรียนมา แล้วเกี่ยวเหยื่อแล้วจะเป็นเอาเหยื่อไส้เดือนนะครับโอ้ตัวนี้มันตัวใหญ่ครับเป็นตะหวานครับผมว่า เป็นตะหวานครับบอกยางอวดเป็นเหยื่อถีเดือนนี่ครับ ปกติผมจะใช้เหยื่อเป็นเหยื่อขี้ถักแท้นะครับก็เลยขี้ถักแท้บ้านผมเนาะจะเป็นเหยื่อตัวเล็กๆครับไส้เดือนตัวเล็กๆนะลูกไส้เดือนครับผม แต่วันนี้มีแต่ตัวเป้งๆครับ ยางจะ ว่าระวังเลื่อนครับนี่เป็นจะเป็นสระเป็นบ่อนะครับแถวบ้านผมนี่แหละนะผู้ใดไม่รู้แต่ที่รู้ผมมาใส่เบ็ดครับผม <laughs> ต่อไป ไม่เห็น หลังนี้ก็จะไม่โอ้ ผมกู้ดีกว่าผมผมขอใส่ไว้หลังเดียวนะครับนังมันพอเป็นเอียดจะได้เอียดกับตัวเมื่อกี้ดีครับผมกู้ มันต้องกลับมากินเหมือนเดิมครับเพราะมันไม่ถือนะ บางประกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง ใจอนงก็คงเลอะเลือนกะลอน อ่ะโอเคเราจะไปฝั่งนู้นนะครับไปยามต่อครับผม อันนั้นเบสโพสิทีฟไปฟังนะครับเดี๋ยวผมจะกู้นะครับเนาะ เรามาดูฝั่งนี้กัน โอ้ยนะครับบรรยากาศยังเพิ่งแรงครับนี่ครับประมาณสองทุ่มโดยประมาณนี่ครับจะเป็นอย่างนี้ประมาณโอ้มันนี่ก็ถือว่าเย็นดีจักหน่อยนะครับบ่ฮ้อนบ่ร้อนอบอ้าวครับผมเนาะ เย็นพอได้อยู่ นะครับยังจังเลยน้ำมันจะบกแล้วน้ำบกกันเนาะครับเนี่ยน้ำบกไปแล้ว อืม โอ้นะครับบรรยากาศยังไม่แรงครับ เฮ้ยบรรยากาศน่าเสียโตเป็นน่าเสียใจครับแบบนี้ <laughs> โอเคหลังต่อไปผมเราจะผมสมมติครับนี่ ตรงนี้แหละผมใส่ไว้เนาะ น่าจะไม่โดนครับ ผมขอกู้ขอเก็บกู้ครับ กู้เลยครับเนาะ มันไม่โดนแล้วแหละวันนี้ไม่น่าจะไม่หมานแล้วแหละวันนี้เนาะ เก็บกู้ผม ขออนุญาตตั้งไว้ตรงนี้ครับนะเหยื่อครับไม่เอาไปด้วยหรอกมันไม่โดนครับผม รู้สึกว่าเป็นหลัง นี่ครับหลังนี้โอ้มาถือหรอกครับมันน้ำมันน้อย มันน่ามันมีปลาแต่มันไม่ได้ตัวเขาเรียกจะกู้ครับผมไม่หล่อนด้วย อืมขอกู้นะครับขอกู้ กู้นี่ยืมสินไม่ใช่กู้เบ็ดครับผม ต่อไป หลังนี้ก็ไม่โดนครับเออมันจังไดวะ แต่มันมีปลาตัวเล็กๆมันแรงด้วยครับมัน เรากู้ดีกว่าเนาะปลาตัวไม่ใหญ่ครับ เราชอบตัวใหญ่มีไข่ด้วยนัดชอบครับผม อือหือไปยาง หลังต่อไปจะอยู่แถวไหนเนาะผมว่าอยู่มุมๆนะครับ รู้สึกห้องนี้ผมใช้แบบสามที่หลังกับประมาณนี้แหละ อ่ายางครับยางก็ถือข่อยจักตัวนะพูดเน่นสุดสาวสมหน่อยเออให้ได้พอได้แก่จังหน่อยนะ ถ้าบ่ถือบ่ได้แก่ได้มื้อเช้านี่ ครับกู้ครับ ไม่โดนจริงๆด้วย อืมเราจะไปที่ใหม่นะครับเนาะ ผมว่าจะไปอู้ไปพูดดีกว่าผมไปทอพูดดีกว่าผมเปลี่ยนเลดีกว่าผมเปลี่ยนเลเปลี่ยนเล ที่ใหม่ครับผม หลังสุดท้ายครับฝั่งนี้นะครับน่าจะโดนหรือเปล่าผมว่าน่าจะไม่โดนเนาะ ไม่รู้ว่า หลังอยู่ใช่ป่ะบ่ได้ใช่ป่ะวะ หลังนั้นหลังสุดท้ายเนาะ เราจะเป็นหลังสุดท้ายครับเมื่อกี้เนาะ โอ้วันนี้คิดทูบไปป่องคนเลยครับฝั่งนี้เนาะไปยางผมผมขอเก็บกู้ขับไปใส่ฝั่งผมดีกว่า ไปยาง โอ้ย เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย่อย เธอยื่นน้ำใสเย็นจะอุ้ยเสียงเขียดทองครับผม จอยนานนี่ครับบรรยากาศตามทุ่งนาทุ่งตามทุ่งตามทาบ้านเฮานี่แหละครับเนาะเป็นไงครับคิดถึงความรังความเก่ากันหรือเปล่าครับผม